ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับวันนี้ขบรรดาท่านพุทธบริษัท ฟังเรื่องหนีนรก ตอนที่17สำหรับตอนที่17นี้ก็มีศีลห้าโดยเฉพาะ และอาจจะมีกำหนด10ต่อท้ายอีก คือว่าที่พูดมาแล้วนั้นทั้งหมดเป็นศีลห้าควบกำหนด10แต่ก็เป็นการบังเอิญอย่างยิ่งที่กำหนด10ไม่มีศีลไม่มีบทสุราอยู่ด้วย คือไม่มีข้อว่าสุรา ฉะนั้นวันนี้แต่ในตอนต้นนี้ขอพูดเรื่องข้อสุรา แต่ในการพูดต่อไปนี้บรรดาท่านพุทธบริษัท เห็นจะไม่ต้องอธิบายมาก เพราะคำว่าสุราเมรัยนี่บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายรู้จักดีอยู่แล้ว และก็โทษของสุราเมรัยเป็นยังไงก็ทราบอยู่แล้วในปัจจุบัน แต่ก่อนจะพูดถึงข้อว่าสุราเมรัยการดื่มน้ำเมา สุรานี่เป็นของกลั่น เมรัยนี่ยังไม่ได้กลั่นเช่นน้ำขาวอุน้ำตาลเมาเป็นต้น ก่อนจะพูดถึงเรื่องนี้ก็ขอพูดเรื่อง การหนีนรกอย่างย่อไว้ก่อน คำว่าย่อก็หมายความว่าย่อเฉพาะคำพูด แต่สูตรจริงๆเต็มอัตรา การหนีนรกสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนไว้ ตัดสังโยชน์สามรายการซึ่งเป็นกิเลสใหญ่ ซึ่งเป็นเครื่องผูกพันกำลังใจของบรรดาท่านพุทธบริษัทให้ลงอบายภูมิ สัญโยชน์จริงๆมีความรู้สึกตามนี้ คิดว่าชีวิตนี้จะไม่ตาย แล้วก็มีความสงสัยในพระพุทธเจ้าในพระธรรมและพระอริยสงฆ์ ไม่ยอมใช้ปัญญาพิจารณาความดีของท่านไม่ยอมรับนับถือเลย และก็ละเมิดศีลห้าคือการรักษาศีลไม่จริงไม่จัง สักแต่ว่าสมาทานแล้วก็เลิกกันไป อย่างนี้ถือว่าคนตกอยู่ในขอบข่ายของกิเลสคือสัญญชน์ ที่คอยร้อยรัดบรรดาท่านพุทธบริษัทที่ไม่ปฏิบัติตนจริงให้ลงอบายภูมิ ถ้าเราจะหนีกันพระพุทธเจ้าแนะนำไว้ว่า ให้เข้าใจตามความเป็นจริงว่าชีวิตนี้มันต้องตาย และสมเด็จพระจอมไตรทรงแนะนำว่าจงอย่าประมาทในชีวิต จงอย่าคิดว่าความตายจะเข้าถึงเราในวันพรุ่งนี้ ให้มีความรู้สึกว่าความตายอาจจะถึงเราในวันนี้ไว้เสมอ จะได้สร้างความดี ความดีอันดับแรกที่สามารถจะดึงเราให้พ้นนรกชั่วคราว นั่นก็คือยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ แล้วก็มีการปฏิบัติตรงต่อศีลห้า คือรักษาศีลห้าให้ครบถ้วนอย่างนี้เป็นปกติ เท่านี้ละบรรดาท่านพุทธบริษัท ขึ้นชื่อว่าอบายภูมิทั้งสี่ คือหนึ่งนรกสองเปรตสามอสุรกายสี่สัตว์เดรัจฉาน จะไม่มีแก่ท่านทุกๆชาติไป ถ้าการเกิดของท่านยังมีกี่ชาติ แดนทั้งสี่นี้ท่านจะไม่ได้กลับมาอีก บาปกรรมเก่าๆที่บรรดาท่านพุทธบริษัททำไว้แล้ว จะเป็นบาปหนักบาปในบาปเบาขนาดไหนก็ตาม ไม่สามารถจะดึงท่านลงอบายภูมิต่อไป ความจริงความรู้สึกการตัดอารมณ์ทั้งสามรายการนี้ก็รู้สึกว่าไม่ยาก เพราะคนที่มีปัญญา ถ้าไม่ไร้สติสัมปชัญญะ ไม่มีความประมาทเพราะการดื่มสุราและเมรัย ก็เข้าใจตามความเป็นจริงได้ว่าชีวิตนี้ตายแน่ และความตายก็ไม่ใช่ต้องรอแก่ถึงตาย ท่านทั้งหลายผู้รับฟังก็เห็นแล้วว่า เด็กที่เกิดมาภายหลังเรา ตายไปแล้วไม่รู้ว่าเท่าไหร่ เหลือแต่เราเท่านั้นที่ความตายจะเข้ามาถึงเมื่อไรก็ไม่ทราบ ข้อนี้ก็เป็นของคิดเห็นง่ายๆ สำหรับพระพุทธเจ้าก็ดีพระธรรมก็ดีพระอริยสงฆ์ก็ดี เราจะเชื่อก็เชื่อกันที่ศีล พิจารณาดูว่าศีลห้ามีประโยชน์กับเราไหม การฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เราอาจจะชอบทำเขาก็ได้ แต่ว่าถ้าเขาทำเราบ้างเราก็ไม่ชอบ ถ้าละเมิดข้อนี้ก็มีแต่ศัตรู ข้อที่สองการลักการขโมยของของชาวบ้าน นี่อันตรายใหญ่ก็มีกับเราลองคิดถึงใจเราบ้าง ว่าทรัพย์สินที่เราหามันได้โดยยากแต่ใครก็ทำแบบนั้นเข้าเราจะมีความรู้สึกยังไง เราก็ไม่ชอบใจเหมือนกัน แล้วข้อต่อไปคือกาเมสุมิจฉาจาร สามีภรรยาของเราที่เรารัก ถ้าใครมาละเมิดความรักเราจะพอใจไหมเราไม่พอใจ ถ้าไปทำกับเขาเขาก็ไม่พอใจเราก็สร้างศัตรู วาจามุสาวาท คนที่มีจิตสะอาดจริงๆเขาไม่พูดโกหกมดเท็จ เพราะเป็นปัจจัยให้เพื่อนที่รักเขาจะเป็นศัตรูกับเราเพราะเกลียดน้ำหน้าที่เราพูดไม่จริง ในการดื่มสุราเมรัยเป็นปัจจัยเกิดความประมาททำชั่วทุกอย่างได้ นี่ละบรรดาแต่พุทธบริษัททั้งหลายถ้าเราเมิดศีลมันก็ชั่วแบบนี้ มีแต่ความเร่าร้อน รวมความในการจะรักษาศีลเป็นของไม่หนักตอนนี้ไปก็ขอพูดถึงศีลข้อที่ห้า สำหรับศีลข้อที่ห้าได้กล่าวว่าสุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณี เราจะงดเว้นไม่ดื่มสุราเมรัย มันเป็นฐานะที่ตั้งแห่งความประมาท เพราะการดื่มสุราเมรัยบรรดาท่านพุทธบริษัท ถ้าพูดกันตามภาษาชาวบ้านจริงๆเพื่อความเข้าใจ ถ้าพูดภาษาพระก็รู้สึกว่าจะนิ่มนวลเกินไปเข้าใจยาก เวลานี้กำลังคุยกับบรรดาญาโยมพุทธบริษัท ขอพูดภาษาชาวบ้านก็แล้วกัน คนกินเหล้า ด้วยคนกินสุราและเมรัย ก็ถือว่าคนนั้นตั้งใจเป็นคนบ้า โกรธไหม ท่านที่ดื่มสุราเมรัยท่านโกรธหรือเปล่า เวลาท่านไม่เมา ลองมองดูเพื่อนของท่านที่เมาอยู่ก็แล้วกัน ตามปกติเธออาจจะมีจริยานิ่มนวลมาก พูดจามีเหตุมีผลทำการงานดี พอกินเหล้าเมาพอเมาขั้นต้น เราเรียกว่าเมาพอเซนิดนิด จิตเริ่มหวั่นไหวสุราแปลว่ากล้า สามารถกล้าทำความชั่วได้ทุกอย่าง ได้เรียกว่าความชั่วทุกอย่างทำได้หมดกล้าแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งเห็นความกล้าครั้งแรก ก่อนที่จะซื้อเหล้าครั้งแรก จะต่อแล้วต่ออีกหาว่าเหล้าและสุรานี่มันแพงเกินไป ลดเท่านั้นได้ไหมลดเท่านี้ได้ไหมตอนนี้ยังไม่กล้าเพราะยังไม่ดื่ม แต่พอดื่มเข้าไปมึนๆความกล้าปรากฏ ตอนนี้เอามาเลยเท่าไรเท่ากัน หมดเท่าไรหมดไปนี่ความกล้าเกิดขึ้นแล้ว แต่กล้านี้ไม่ใช่กล้าดีกล้าสร้างความชิบหายขายตนให้เกิดขึ้นกับตนเอง และครอบครัว เงินมันสิ้นไปแล้วก็สามารถกล้าทำความชั่วได้ทุกอย่าง คนที่เคยดื่มสุรา แล้วก็เลิกดื่มสุราแล้วเขารายงานให้ทราบว่าเกลียดคนดื่มสุรามาก เคยถามว่าสมัยที่คุณดื่มสุราคุณมีความรู้สึกยังไง เขาตอบว่าจริยาแบบนั้นที่ทำไปมันภูมิใจ นี่เห็นได้ว่าคนมึนเมาสุราเนี่ยสามารถสร้างความเลวได้ทุกอย่าง ตอนนี้โทษของการดื่มสุราเมรัยอาตมาจะไม่พูดมากเพราะคนรู้จักอยู่แล้ว ไอ้เงินที่ดื่มสุราเมรัยที่บรรดาท่านพุทธบริษัท ถ้าเราจะเก็บไว้ไม่ใช้มันเลยเนี่ย เก็บฝากธนาคารไว้เข้าใจว่าดอกเบี้ยจะงอกปีนึงก็ได้หลายบาท แต่ว่าเราเป็นคนฐานะไม่ค่อยดีนัก ก็ไม่เก็บเวลาจะใช้แต่ใช้ซื้อกับข้าวซื้ออาหารการบริโภค ให้ลูกไปโรงเรียน เอาเงินจำนวนนี้เสียค่าเล่าเรียน ถ้าลูกเรียนมัธยมหรือมหาวิทยาลัย เข้าใจว่าสามารถจะช่วยเราได้ดี อาตมาเองก็ไม่เคยดื่มสุรามาตั้งแต่เกิด จนตั้งบัดเวลานี้ยังไม่รู้รสสุราจริงๆเป็นยังไง และเขาก็ดื่มสุรากันวันละเท่าไหร่ก็ไม่ทราบ สมมติว่าเวลานี้ค่าของเงินมันตก หากว่าท่านจะดื่มสุราเมรัยสักวันละ10 บาท เข้าใจว่าไม่อยู่นะถ้าคอสุรา ถ้าคนที่ดื่มสุราได้ความจำเป็นอันนี้ไม่เป็นไร คนดื่มสุราคอสุราจริงๆวันละ10 บาทไม่อยู่แน่สมมติว่าวันละ10 บาท ถ้า10 วันท่านต้องเสียไป100 บาท ถ้า30 วันท่านเสียไป300 บาท ถ้าปีหนึ่งท่านเสียไป 3,000 เศษ 3,600 3,600 เท่าไหร่ก็ตามเป็นวันของปี รวมความว่าปีหนึ่งท่านต้องสูญเสียเงินไปเฉยๆ 3,000 บาทเศษ ถ้าวันละ10 บาทน่าอย่างน้อย นอกจากนั้นยังเสียเวลาทำมาหากินอีก หากว่าท่านจะใช้เวลาดื่มสุราเมรัย มาอยู่สร้างความเป็นสุขกับลูกกับเมียและกับผัวที่บ้านไม่ดีกว่าหรือ หรือว่าเอาเวลานั้นมาประกอบกิจการงานเล็กๆน้อยๆชาวบ้านจักตอกบ้าง ปลูกผักบ้างรดน้ำพรวนดินผักบ้าง ให้ความสะดวกให้ความปลอดภัยกับต้นผักต้นไม้ของท่านอย่างนี้จะมีประโยชน์กว่า หรือว่าท่านนั้นหลายจะเอาเงินค่าสุรา มาเช่าที่เล็กๆแล้วก็ซื้อพันธุ์ผักน้อยๆตามกำลังเงิน 3,000 บาทเศษต่อ1 ปี เอามาปลูกผักขายและปลูกดอกไม้ขายได้เงินมันจะงอก มันสามารถจะสร้างความร่ำรวยกับท่านได้ แต่ว่าท่านทั้งหลาย เป็นที่น่าเช่นใดแต่พระพูดแบบนี้นะ มันก็เป็นการไม่ถูกใจคนดื่มสุรา อาตมาก็ขอให้อภัยด้วยถ้าพูดให้เข้าใจสำหรับคนที่ท่านไม่ติดสุรา คนที่ชอบสุราจริงๆก็ไม่เป็นไร ตามใจท่านเพราะว่าพระก็ดีพระพุทธเจ้าก็ดี มีหน้าที่แค่แนะนำเท่านั้น แต่การแนะนำวันนี้อาจจะแรงไปนิดหนึ่งต้องขออภัยด้วย ที่มาว่ากันถึงโทษถึงการดื่มสุราและเมรัยอีกชั้นหนึ่ง เป็นเหตุให้ถูกชาวบ้านเขาเหยียดหยามว่าเราเป็นคนเลว จริงๆแล้วคนดื่มสุราเมรัยเนี่ยไม่มีศักดิ์ศรีอะไร ใครเขาจะคบหาสมาคมด้วยก็แค่ประโยชน์ของเขาเท่านั้น ถ้าจะคบอย่างเป็นมิตรแท้นี่หายากบรรดาท่านพุทธบริษัทอาตมารู้จิตใจ คือรู้จักชาวบ้านที่ไม่ดื่มสุราและเมรัย ถ้าเวลามีความจำเป็นเรื่องจะเป็นจะตายเกิดขึ้นเขาจะไปแนะนำและไปหาท่าน ไปขอร้องท่าน แต่ยามปกติเขาก็รู้สึกเหยียดหยาม บางทีไม่มีความรู้สึกแต่ใจ พูดออกมาทางปากตัวไม่ได้ยินเสมอๆ ก็รวมความแล้วว่าการดื่มสุรานี่ไม่ดีสำหรับชาติปัจจุบัน ถ้าจะพูดสัมปรายภพ ไอ้ชาติข้างหน้านี่เรามองไม่เห็นจะบอกอานิสงส์ชาติก่อนของท่านที่มารับผลในชาตินี้ อานิสงส์ในการดื่มสุราก็คือหนึ่ง ดื่มอยากแบบเบาๆไม่เมาไม้มากนัก เกิดมาชาตินี้เป็นคนเป็นโรคปวดศีรษะบ่อยๆ ถ้ามากไปหน่อยจะปวดศีรษะเป็นปกติ ถ้าดื่มสุราปานกลางโทษสุราปานกลางจะเป็นโรคซึมประสาท ถ้าดื่มสุราขนาดหนักที่เรียกว่าด็อกเตอร์สุรา ก็จะเป็นโรคบ้า ประโยชน์ให้อย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัท ฉะนั้นความเมาขอแนะนำไม่เพียงเท่านี้ นอกจากเท่านี้แล้วการดื่มสุราและเมรัยทำได้ทุกอย่างในความชั่ว ขอแนะนำว่าธรรมดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายต้องการหนีนรก ให้ปฏิบัติในกรรมบท10และศีลตามที่กล่าวมาแล้วทั้งหมด แต่ก็ยังไม่หมดบรรดาท่านพุทธบริษัท วันนี้ขอตีควบจะไม่พูดยาวนัก ต่อไปก็เป็นกรรมบท10ด้านจิตใจ ด้านจิตใจคือความรู้สึกนี่มี3อย่าง หนึ่ง อภิชฌาเพ่งเล็งอยากจะได้ทรัพย์สมบัติของคนอื่นมาเป็นของตนตัดข้อนี้ทิ้งไป ถ้าเข้ากรรมบท10ตัดความรู้สึกอยากจะได้ทรัพย์สมบัติของคนอื่นมาเป็นของตนโดยไม่ชอบธรรมออกจากใจ คือเป็นคนที่มีกำลังใจไม่อยากได้ทรัพย์สินของใครมาโดยไม่ชอบธรรม และก็สอง พยาบาทมีการจองล้างจองผลาญความโกรธนั้นมีแน่ แต่ก็ตัดความโกรธอาจจะมีเพราะเราจะไม่ใช่พระอนาคามีต้องมี แต่ว่าตัดความจองล้างจองผลาญออกไป โกรธหายแล้วก็แล้วกันถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา แล้วก็สามสัมมาทิฏฐิมีความเห็นถูกเห็นชอบตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า วันนี้ก็ขอตีย่อกันเพราะแรงไม่ค่อยดี ตอนที่17โทษตอนที่16ที่ผ่านมา พูดไปพูดมาเกือบหมดแรง เกือบหมดจริงๆเกือบจะไม่จบเรื่องจะไม่จบตอน แต่ตอนนี้พักผ่อนแล้วก็มีแรงบ้างแต่ก็ไม่แน่ใจนักว่าจะพูดหนักไปสักเท่าไหร่ในเวลาสักเท่าไหร่ สำหรับ กรรมบท10ที่บอกแล้วว่ามีทั้งศีลและธรรม ศีลก็คือว่า ศีลทุกข้อที่ผ่านมาแล้ว ฝ่ายธรรมะชัดๆก็คือกายคือมโนกรรม ที่ไม่อยากได้ทรัพย์สมบัติของใครอย่างหนึ่งไม่พยาบาทจองล้างจองผลาญอย่างหนึ่งมีความเห็นถูกตามพระพุทธเจ้าสั่งทรงสั่งสอนอย่างหนึ่ง ความจริงทำทั้งสามรายการนี้ถ้าอย่างอ่อน ก็เป็นพระสีทาคามี ถ้าปฏิบัติได้อย่างกลางๆก็เป็นอนาคามี ถ้าปฏิบัติได้อันดับสูงสุดเป็นอรหันต์เลย ธรรมะสามรายการนี้ไม่ใช่ของเล็กน้อยหนักมากใหญ่มากมีคุณมีประโยชน์มาก ก็มาพูดกันตรงไปตรงมาตีไม่สั้น ว่าการอยากได้ทรัพย์สมบัติของคนอื่น แต่มันยังไม่ได้หยิบออกมานี่ทำไมจะต้องมีบาปด้วยหรือ จะลืมว่าบาปนี่แปลว่าชั่ว ถ้าคิดอยากจะได้ทรัพย์สมบัติของเขาโดยไม่ชอบธรรมลักบ้างขโมยบ้างอยากจะแย่งบ้างอยากจะโกงบ้างเป็นต้น อย่างนี้ถือว่าคิดบาปจิตเป็นบาปคิดชั่ว ถ้าจิตมันคิดชั่วแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นกับใจเรื่องจิต กายก็ดีวาจาก็ดีขึ้นกับจิตหรือใจจิตก็ได้ใจก็ได้เพราะชาวบ้านชอบพูดใจบางคนก็ชอบพูดจิต เพราะจิตหรือใจมีอำนาจสั่งกาย ถ้าจิตคิดเลวกายก็ทำเลว แล้วก็จิตก็มีอำนาจสั่งวาจาถ้าจิตคิดเลววาจาที่พูดก็พูดเลว ถ้าจิตคิดดีกายก็ทำดีวาจาก็พูดดี ฉะนั้นการที่ท่านเอาจิตเข้าไปคิด แล้วก็บอกว่ายังไม่ได้ทำ จะมีโทษจะมีบาปไหม ต้องขอตอบว่าโทษน่ะมีแน่ การลักการขโมยการยื้อแย่งทรัพย์สมบัติของบุคคลอื่น โทษที่จะพึงได้กับท่าน ในชาติปัจจุบันคือชาวบ้านเขาเกลียด แล้วก็มีอารมณ์ไม่เป็นสุข โทษในสัมปรายภพคือชาติหน้าดูกันชาตินี้ก็ได้ ว่าคนที่มีจิตคิดอยากจะได้ทรัพย์สมบัติของบุคคลอื่นโดยไม่ชอบธรรม โกงบ้างบวกบ้างอะไรก็ตาม เรียกว่ายื้อแย่งเขามาได้โดยไม่ชอบธรรมก็แล้วกันเขาไม่เต็มใจให้ก็เอามาจนได้ด้วยเล่ห์เหลี่ยมต่างๆโทษทันที่จะพึงได้ในการต่อไปก็คือหนึ่งตั้งใจให้ไฟไหม้บ้าน เผาผลาญทรัพย์สินต่างๆที่มีอยู่ให้พินาศไป สองเป็นการตั้งใจให้พลมพัดบ้านให้บ้านพัง สามตั้งใจให้น้ำท่วมให้ทรัพย์สินเสียหาย สี่ตั้งใจให้ผู้ร้ายคือขโมยฉกชิงวิ่งราวลักของปล้นเป็นต้นและจี้เป็นต้น โทษก็อทินนาทานเป็นอย่างนี้ ถ้าจิตเราคิดได้อทินนาทานก็เป็นการคิดให้อาการอย่างนี้เกิดขึ้นกับเรา เพราะโทษก็นิทาทานที่ทำมา ญาติโยมทั้งหลายโดยทุนหน้าเพิ่งทราบไฟที่ไหม้บ้านมาเพราะโทษอทินนาทานโกงเขาบ้าง บวกเขาบ้าง จี้ปล้นเขาบ้างอย่างนี้เป็นต้น และน้ำท่วมบ้านของเสียหายลมพัดให้บ้านพังของเสียหาย หรือว่าถูกโจรผู้ร้ายปล้นมาจากโทษอทินนาทั้งสิ้นอทินนาทานทั้งสิ้น และอทินนาทานคือลักขโมยแย่งจี้เขาปล้นเขามันมาจากอะไร ร่างกายของเราจริงๆมันไม่ต่างกับไม้ซีกและไม้สูง คือถ้าจะมีสภาพให้ใกล้เคียงกันจริงๆก็อยู่ในสภาพของหุ่น หุ่นถ้าคนไม่ชักไม่นำมันเต้นมันก็ไม่เต้น มันจะนอนเฉยๆถ้าคนไปยกขึ้นมันก็ยืน เอาวางตะแคงลงมันก็นอน เอาหัวลงเอาขาขึ้นมันก็หัวลงเท้าเช้าชี้ฟ้า หุ่นมันไม่มีความรู้สึก ที่มันเป็นไปได้อย่างนั้นเพราะคนบังคับข้อนี้มีมาชั้นใดจิตใจก็คล้ายคนร่างกายก็เหมือนหุ่น ในเมื่อจิตใจบังคับร่างกายมันก็ทำ ถ้าถามว่าจิตใจบังคับแบบนั้นตายแล้วจะไปอบายภูมิได้ยังไง อย่าลืมว่าอยากได้ทรัพย์สมบัติของเขาคืออยากจะโกงบ้างอยากจะตี้ปล้นบ้างอยากจะปล้นบ้าง อย่างนี้เป็นต้น จิตมันคิดแรงมากกว่าที่จะพูดต่อไป ตัวอย่างที่จะเพิ่งเห็น อย่างท่านโกตุหริกะ ขณะที่นั่งกินข้าวอยู่เธอเป็นคนจน เข้ามาในบ้านเขานั่งคหบดี ท่านคหบดีก็ให้ข้าวที่คนรับใช้กิน ข้าวที่คนรับใช้กินน่ะมันก็ดีสำหรับท่านผู้นี้อยู่แล้ว เพราะท่านผู้นี้เป็นคนจนเดินลัดป่ามาหลายวันโอ้ยข้าวมานานหลายวัน 3-4 วัน คนอดนานมีความหิวจะจัดมีความอยากจะจัด ประเภทนี้แม้แต่ข้าวบูดก็พร้อมจะกินได้ แต่บ้านคหบดีและเศรษฐีบ้านอาหารคนใช้เนี่ยเขาไม่เลว อย่างเลวที่สุดเขาไอมีแกงปลาแกงหมูแกงไก่ อาหารประเภทนี้ใช้เป็นของเลวสำหรับมหาเศรษฐี แต่คนจนถือว่าเป็นของดีชั้นเลิศ ท่านให้อาหารที่คนรับใช้กินก็ให้กินเขาก็กินแบบอร่อย แต่ว่าท่านคหบดีกลับกินข้าวมธุปายาส ข้าวแบบนี้มันแพงถนัดใจบรรดาแต่พุทธบริษัททั้งหลาย คนปกติธรรมดาอาจจะกินได้ อย่างฐานะอาตมานี่ถ้าจะกินข้าวมธุปายาส ต้องเก็บเงินที่บรรดาท่านพุทธบริษัทถวายเป็นส่วนตัวหลายปี เพราะมันแพงจัด อาตมาก็มีความรู้สึกว่าของที่เขาว่าดีเนี่ยมันไม่สำคัญ สำคัญแค่กินอิ่ม แต่ความรู้สึกของคนที่ไม่ได้กินมันต้องเป็นอย่างนั้น และข้าวมธุปายาสอันนี้ท่านกินแล้วท่านก็แบ่งให้สุนัขซึ่งเป็นสุนัขตัวเมีย มันหมอบอยู่ใกล้ๆแบ่งให้กินบ้างท่านก็กินบ้างแบ่งสุนัขกินบ้าง โกตุหริกะมองแล้วก็มีความรู้สึกว่าเจ้าสุนัขตัวนี้มันมีบุญ เราเป็นคนเสียอีกยังไม่กินข้าวมธุปายาส แต่เจ้าหมาตัวนี้มันดีทายาทสามารถกินข้าวมธุปายาสได้เท่ามหาเศรษฐี ขณะนั้นเขายังมีจิตใจปลื้มปีติยินดีกับสุนัขอยู่ เขาก็ขาดใจตายไปในขณะนั้น จิตออกจากร่างของเขาเข้าไปสู่ครรภ์ของนางสุนัข เลยเป็นลูกหมาไป นี่ละบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ขณะใดที่มีจิตกังวลอยู่ในเรื่องอะไร เมื่อจิตใจของท่านก่อนจะออกจากร่างมันจะไปจุดนั้น และก็ตัวอย่างที่ท่านหนึ่งอย่างท่านติสสะซึ่งเป็นพระ องค์นี้อาตมาสงสัยว่าจะเป็นพระอริยเจ้า นี่ท่านก็สนใจในจีวรแพรของท่านเหมือนกัน ขณะที่พี่สาวเอาจีวรแพรมาให้ ท่านชอบใจอยากจะห่มแต่เวลานั้นมันก็ป่วยหนัก ไม่สามารถจะห่มได้จิตใจก็มีความข้องใจมีความปรารถนาอยู่ แต่ว่าสาวกขององค์สมเด็จพระบรมครู พระองค์นี้เคร่งครัดในพระธรรมวินัยมาก ความจริงผ้าแพรผืนนั้นมันก็ผ้าของท่านเอง แต่เดิมทีเดียวเป็นผ้าเนื้อหยาบ ให้พี่สาวไปเย็บไปย้อมพี่สาวเห็นมันหยาบเกินไปได้ทำเสียใหม่ ดึงด้ายมากรอใหม่จัดการเสียใหม่เสร็จก็นานหน่อย เป็นผ้าเนื้อบางๆเขาเรียกว่าผ้าสาดก ผ้าสาดกจริงๆอาตมาไม่รู้จัก ก็เลยล่อจีวรแพรจีวรใหม่เข้าไปเลยก็หมดเรื่องหมดราวไป เป็นผ้าชั้นดีที่หนึ่งสมัยนั้นท่านก็ชอบ ท่านคิดอยากจะห่มจีวรเสียตัวนั้นแต่มันก็ไม่หายสักทีนอนลุกไม่ขึ้น ก็พอดี ขณะที่พี่สาวเอาผ้าจีวรเนื้อดีมาให้ท่านบอกว่านี่ไม่ใช่ผ้าของฉันพี่ ผ้าของฉันเนื้อหยาบพี่หยิบผ้าผิด ผ้าเนื้อดีอย่างนี้ฉันรับไม่ได้ พี่สาวก็บอกว่าไม่ใช่มันผ้าของคุณเอง แต่พี่ไปทำให้มันดีขึ้นท่านจึงยอมรับ รับแล้วก็ไม่กล้าจะห่มลุกไม่ขึ้น คิดว่าถ้าหายมีแรงเมื่อไรจะห่มผ้าเหมือนนั้น ในที่สุดท่านก็ตายไปเสียก่อน หลังจากตายแล้วก็ไปเกิดในเป็นเลนอยู่ในตะเข็บของจีวร เลนตัวเล็กๆนิดๆมองเห็นยาก เมื่อตาย7 วันก็ตายจากเลนไปเกิดชั้นดุสิตนี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัท เห็นว่าถ้าจิตเราคิดประเภทไหนมันได้อย่างนั้น เวลาตายไปตัวไม่ได้ไปจิตไป เมื่อท่านหลายอยากจะได้ทรัพย์สินของบุคคลอื่นเข้ามาเป็นสมบัติของตนโดยไม่ชอบธรรม ก็ถือว่าเป็นการคิดอยากให้ไฟไหม้บ้าน คิดอยากให้ลมพัดบ้านให้บ้านพังทรัพย์สินเสียหาย อยากให้น้ำท่วมให้ทรัพย์สินเสียหายอยากให้โจรปล้นของท่านลักขโมยปล้นจี้เป็นต้น อรบรรดาท่านพุทธศาสนิกชน ก็เลยไม่ได้พูดถึงคุณกันพูดแต่โทษ เวลาก็หมดพอดีสำหรับตอนนี้ขอยุติไปแต่เพียงเท่านี้ ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี